สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลุง เรียกลุงได้ไหมเนี่ย
หนูไม่รู้ว่าหนูว่ามโนว่านะพี่เจแต่ว่าเขาบอกว่าให้เรียกเขาว่าทิดน้อย
ทิดน้อย สวัสดีครับทิดน้อย
หนูไม่รู้ว่าหนูมโนว่านะ ที่พวกเองได้มาเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะข้าเปิดทางเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
ข้าเปิดทาง
ข้าเปิดทางหมายถึงตัวเขาเปิดทาง
เมื่อเช้าหนูจุดธูปไหว้หมดเลย แล้วก็ขอหน้าบ้านขออะไรหมดเลย
อือฮึ
เพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆวันนี้อุปสรรคปัญหาจะเยอะ
อืม
แต่ว่าก็ยังมาได้เขาเปิดทางเขาว่า
อุปสรรคอะไร ทิดน้อยพูดอุปสรรคเรื่องนี้หน่อย
เขาว่า อุปสรรคที่ที่เราจะมากันอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับแบบบางคนอาจจะมีรถเฉี่ยวชนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบเขาไม่ได้เป็นคนทำให้มันไม่เกิดนะพี่เจแต่เขาเหมือนเขาช่วยเปิดทางอะทำให้การมาที่เนี่ยมันคลี่คลายได้มันช่วยแก้สถานการณ์กับเจ้าของบ้านได้
ครับ อืม อุปสรรคของการมาที่นี่เราเห็นอยู่ว่ามันจะไม่ได้มาอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็จะได้มาเดี๋ยว
เหมือนที่แม่เหมือนที่แม่พูดอะ
แม่พูดว่ากูบอกแล้วไม่ให้มา
ที่ตะโกนเมื่อ แม้แต่เรื่องที่จอดรถอะ
กูบอกแล้วไม่ให้มา
ก็ยังไม่ได้
อ่า มีปัญหาตั้งแต่หนึ่งที่จอดรถไม่มี สองมีปัญหาว่ามีบางสิ่งไม่มีคนแล้วกันใช้ว่าคนแล้วกัน ไม่ยอมให้มา แล้วก็จนแบบว่าอ่ะยกเลิกเคสนี้ไปซะ
คือขอไปยกเลิกเพราะว่าอุปสรรคมันเยอะ แล้วก็เหมือนไม่อยาก
อืม
ถ้าเกิดมันยังไม่ถึงคิวเราก็ให้ผ่านไปก่อน
อือฮึ